โอเคทุกคน ตอนนี้พี่ไปดูที่ทำมาแล้ว เดี๋ยวพี่ ขอรอแป๊บ เขาบอกว่าให้ลงไปในน้ำนะคะทุกคน ว่ายลงไปเลยนะคะทุกคน เขาบอกว่าว่ายลงมาแล้วจะเจออย่างนี้ ให้มาตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้ เข้าซอกตรงนี้นะคะทุกคน ไปเรื่อยไปเรื่อยๆว่ายไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ซอกแดงไม่ต้องเข้า เขาบอกให้มาซอกน้ำเงินตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ไปซอกตรงนี้ จะเห็นห้องโถง ต่อไปให้ไปห้องสีแดง แล้วก็มาตรงนี้นะคะทุกคน เขาบอกให้ว่ายมาตรงนี้ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ถึงตรงนี้แล้ว ให้เลี้ยวมาตรงนี้ โอเค เขาบอกให้ว่ายตรงไปเรื่อยๆ จะเจอห้องแดง อย่างนี้ แล้วก็เข้าทางสีแดงตรงนี้ แล้วก็หันหลังมาตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ตรงนี้ นี่เจอแล้ว เจอแล้วทุกคน เจอแล้ว โอ้เจอแล้วทุกคน ไม่เสียเงินแล้ว นี่ทุกคน แท่งแห่งความลึกราคาเจ็ดแสนห้าหมื่นเออเจอแล้วทุกคน โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะซื้อเลยละกันนะคะทุกคน กว่าจะเจอ ซื้อเลยละกันนะ โอเค ประมาณนี้ ซื้อเลย วู้ไม่เป็นแล้ว ไม่เป็นแล้ววิญญาณเข้าปั้น เออเออพี่ได้เบ็ดเลยไม่ได้สิ เพราะว่าถ้ากลับไปทางเดิมมันก็ขึ้นไม่ได้ มันต้องมาทางนี้ เอิมใช่ไหมอ่ะ ใช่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  มาเร็ว มาตรงเวียนไม่ต้องครับ ถ้ามีหอยก็ใช้เลยได้เบ็ดใหม่แล้ว อืม ขอตกแล้วกัน อยากรู้ว่าแท่นมันเป็นยังไงนะ จะลองดู อุ๊ย กว้างอยู่ทุกคนกว้างอยู่ ก็ดีอยู่ เอนชานตัวที่แบบดีๆที่พี่เขาให้มาไหมตัวม่วงๆที่ไม่เหมือนเพื่อนอะแต่พี่ชอบอันรีบร้อนพี่ชอบรีบร้อนไปซื้อของเกาะญี่ปุ่นไปเกาะเกาหลีเขาชอบพิมพ์เกาหลีเนอะอืมมันเห็นอ๋อวิญญาณเรานี่หว่าเป็นว่าว้าออกไปเลยแล้วกันได้อันนี้อันนี้ก็ดีเอ้ยไม่ได้เราดูเงินพี่ดื้อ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 เหลืออยู่หนึ่งหมื่น